เพจดังยังไม่หยุดนับยอดบริจาคของฌอนเรียกร้องให้โชว์ statement จอห์น วิญญูเปิด war ครั้งใหม่กับขุนเขาเพื่อนสนิทของฌอน บูรณะหิรัญ สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือโซเชียลวู <laughs> ยาวเกิน โซเชียลวอร์นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะครับผม และ อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยอย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกได้นะจ๊ะถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับเรื่องราวของคุณฌอน บูรณะหิรัญนะครับที่บอกเลยว่าไม่พูดถึงอย่างต่อเนื่องไม่ได้ครับผมเพราะว่ามีเรื่องราวทยอยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผมและล่าสุดครับเพจดังไม่หยุดนับยอดบริจาคเองกรณีคุณฌอน บูรณะหิรัญนะครับรับบริจาคเรื่องดับไฟป่าเรียกร้องโชว์ statement เพจดังนะครับโชว์ยอดการนับเงินบริจาคช่วยไฟป่าของฌอน บูรณะหิรัญหลังไม่เชื่อคำชี้แจงได้ยอดรวมแค่ 800,000 เรียกร้องโชว์ยอดเงินเดินบัญชีจากกรณีสังคมออนไลน์นะครับวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกรณีคุณฌอน บูรณะหิรัญนะครับเปิดรับบริจาคได้เงินกว่า 800,000 แต่ปรากฏว่านำไปใช้บริจาคช่วยโควิด -19 ไม่ได้นำไปช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ตามวัตถุประสงค์ในการเปิดรับเงินบริจาคนะครับและยังนำเงินนะครับไปผลิตสื่อกว่า 250,000 ด้วยครับผมอีกทั้งนะครับการเปิดเผยยอดบัญชีบริจาคมีการจ่ายเงินจ้างอินฟลูเอนเซอร์เพื่อโปรโมทภาพลักษณ์งานปลูกป่านั้นล่าสุดทางเพจ CSILA นะครับยังเกาะติดเรื่องดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับได้ประกาศขอรวบรวมยอดบริจาคจากชาวเน็ตที่ได้เข้าร่วมโครงการกับฌอนเพื่อเปรียบเทียบว่ายอดบริจาคเท่าใดและมีการโพสต์การรวบรวมยอดบริจาคบางส่วนที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นโพสต์ระบุว่าแฟนเพจของ CSILA นะครับได้ทำการรวบรวมในสลิปของคนที่บริจาคเงินให้กับฌอนจากหน้าเพจของฌอนเองแค่นี้ก็เกือบ 500,000 บาทแล้วครับยังมีหลายๆเม้นที่บอกว่าบริจาคแล้วแต่ไม่ได้โชว์สลิปเลยไม่สามารถเอามารวมได้นี่ยังไม่รวมช่องบริจาคทาง IG ด้วยโดยพบว่าก่อนหน้านี้นะครับยังมีเพจดังอย่าง Drama Addict นะครับได้โพสต์ถึงเรื่องยอดบริจาคว่ามาครับช่วยกันส่งเสียงเชียร์ฌอนเอา statement มาตบหน้าอีควีนกันแฟนคลับทั่วประเทศนะครับกำลังรอคุณเอา statement มาตบหน้าอีควีนให้หงายเงิบนะครับและก็มีรูปภาพนะครับที่เป็นมีมออกมาด้วยและนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคสำหรับดับไฟป่าที่เชียงใหม่นะครับที่ตอนนี้ก็ยังไม่เคลียร์นะครับแต่สืบเนื่องจากเรื่องราวนี้เลยนะครับและล่าสุดนะครับคุณจอห์น วิญญูนะครับได้ทำรายการ Diary Topic นะครับแล้วก็ได้มีพูดถึงขุนเขา
คนนี้ก็คือคุณขุนเขา
ที่บอกว่าคิดว่าเราโง่หรือเปล่านะครับผม
ในความรู้สึกผมจากการอ่านโพสต์ของเขานะครับ ความรู้สึกของจอห์น วิญญูนะครับ รู้สึกว่าเขามองว่าประชาชนโง่
เพราะว่าคุณจอห์น วิญญูก็ได้พูดถึงโพสต์ของคุณขุนเขานะครับที่โพสต์ว่าพี่อยากให้ทุกคนรู้ว่าฌอนเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเสมอครับคนที่ได้เป็นเพื่อนกับเขาจริงๆจะรักเขาครับไม่ว่ายังไงอยากให้เราทุกคนฉลาดกว่าสิ่งที่ตาเห็นนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณจอห์น วิญญูนะครับก็ได้ทวิตภาพนี้นะครับพร้อมมีแคปชั่นที่ว่าพวกเราโง่เหรอ
คือแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็คือ คนที่เรามานั่งตามอะไรกันเงี้ยก็คือโง่ <laughs>
คือพวกกูโง่เหรอ พวกกูโง่เหรอครับ
เออ
จาก Twitter ของคุณจอห์น วิญญูนะครับและก็ยังได้พูดถึงขุนเขานะครับในรายการ Daily Topic ว่า
ตีความว่าขุนเขากำลังบอกว่าพวกเราโง่เหรอ
อืม
แล้วมึงเป็นใครที่จะมาบอกว่าพวกกูโง่
อืม
มึงมีสิทธิ์อะไร
อืม
คุณคิดว่าคนส่วนใหญ่โง่หรือบอกเลยว่าตอนนี้ก็เหมือนเปิดวอลครั้งใหม่และรวมไปถึงนะครับคุณจอห์น วิญญูยังบอกอีกว่าให้สรรพากรนะครับไปตรวจสอบพวกไร้โค้ชหน่อยนะครับว่าได้เงินมายังไงทำงานเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าด้วยนะครับผม
ในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่เป็น18มงกุฎการที่จะสร้างความโปร่งใสต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยก็ต้องทางภาครัฐเข้ามาตรวจสอบด้วย
อืม
เรื่องของเส้นทางการเงินอะไรต่างๆเรื่องของการจ่ายภาษีเรื่องของอะไรพวกนี้
นั่นคือความคิดมุมมองของคุณจอห์น วิญญูนะครับคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับและบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนครับสำหรับเรื่องดราม่าของคุณฌอน บูรณะหิรัญครับ
ไอ้สิ่งที่ไลฟ์โค้ชทำอะไรกับคุณเนี่ยตามทัศนคติและมุมมองของผมเนี่ยมันกำลังทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงเหรอแต่ว่าก็แล้วแต่คุณ
เออ
มันเงินของคุณนี่
ใช่
ครับผม
อ้าวแล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับกับ Ananped ครับผมกับคำสารภาพในรายการ Show Me the Money Thailand Season 2 Face to Face ครับ
ทำไปเพื่ออะไรไอ้เป็ดมึงมาทำไมกูไม่เข้าใจแต่ที่ผมมา ผมรักพี่ไงครับ
นี่ก็คือคลิปจากรายการ Show Me the Money Thailand นะครับที่คุณ Ananped นะครับได้ไปออกรายการนะครับในช่วง Face to Face นะครับและก็ได้เจอกับ PDP Hot นะครับผมดูแล้วก็ P Hot เนี่ยให้โอกาส Ananped มากๆนะครับแต่ Ananped ก็บอกว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะนะครับก็ไปติดตามดูรายการเต็มๆได้นะครับสำหรับรายการ Show Me the Money Thailand นะครับและนอกจากจะมีคุณ Ananped แล้วนะครับยังมีคุณเบ๊น อาปาเช่ด้วยบอกว่าเมียสั่งให้มา
เมียส่งผมมาผมตอบเมียไปว่ากูรับไม่เป็นจะให้มาได้ยังไง เมียไม่ด่าเมียไม่ว่าเมียไม่ตบแต่เมียพูดคำเดียวจบถ้าไม่มาแล้วลูกจะแดกได้ยังไงเฮ้ย
แล้วก็ไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะครับกับคอนเสิร์ต Distancing ครั้งแรกในประเทศไทยครับจะจัดขึ้นที่โคราชครับผมจองบัตรได้แล้ววันนี้ครับโดยงานดนตรีรูปแบบใหม่นี้นะครับเหมือนต่างประเทศนะครับ XC World Concert ครับเป็น Distancing นะครับคอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศไทยเลือกจัดที่โคราชเพื่อเป็นต้นแบบให้งานดนตรีอื่นๆช่วงโควิด -19 โดยมี2ศิลปินดังอย่าง Polycat และ The Toy ที่กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังจากติดช่วงโควิด -19 ไปนะครับ โดยคอนเสิร์ตนี้นะครับจะจัดให้นั่งห่างกัน 2 เมตร ให้แต่ละคนนะครับนั่งชมในวงกลมพื้นที่ของตนในสนามหญ้าครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากดู Music Festival คิดถึง Music Festival นะครับก็ไปได้ที่คอนเสิร์ตนี้ครับสำหรับงาน Music Fest ครั้งนี้ครับผมก็ไปได้ที่โคราชนะครับ 3-4 กรกฎาคมนี้ครับผมแล้วไปที่ Ghost of Tsushima นะครับ Official Cinematic Trailer ครับ แล้วไปที่ Call of Duty Modern Warfare นะครับ เปิดโหมดใหม่ 200 คนก็ไปติดตามความมันได้เลย ตอนหน้านั้น 150 นะ ก็ถือว่าเยอะ ตอนนี้ 200 เลยพอจะมีสัก 200 ไหม <laughs> นั่นไม่ใช่ แล้วไปที่ V4 ครับ เกมใหม่ล่าสุดจาก Nexon ครับ แนว MMORPG พร้อมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าพร้อมกันทั่วโลกแล้ววันนี้ แล้วไปที่ New GPX DEMON GR 200R ครับ สปอร์ตเต็มขั้นค่าตัวไม่ถึง 80,000 เปิดตัวเรียบร้อยแล้วครับผม สาวก 2 ล้อสายสปอร์ตนะครับ ต้องตื่นเต้นไปตามๆกันนะครับสำหรับการเปิดตัว New GPX DEMON GR 200R ครับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต Full Fairing ล้อ 17 นิ้ว คันแรกนะครับจากค่าย GPX ที่รูปลักษณ์เดือดได้ใจ โดยช่วงแนะนำนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 79,800 บาท แต่หากลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ก่อนวันที่ 15 กรกฎาคมก็จะเหลือราคา 76,500 บาทครับ พร้อมข้อเสนอพิเศษอีกเพียบก็ไปติดตามได้ที่ gpxthailand.com ครับ แล้วไปที่แฮชแท็กอันดับหนึ่งในมาแรงครับผมตอนนี้บอกเลยว่าติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งมาแรงตั้งแต่วันแรกเลยนะครับสำหรับ BLACKPINK How You Like That MV ซึ่งตอนนี้นะครับยอดผู้ชมนะครับทะลุ 156 ล้านวิวไปแล้วครับผม และส่วนเรื่องประเด็นดราม่านะครับที่เกิดขึ้นใน MV นะครับในฉากเจ้าปัญหานะครับที่สร้างความไม่พึงพอใจว่าเท้าลิซ่าอยู่ระดับเดียวกับพระพิฆเนศนะครับจนเกิดแฮชแท็ก YG Apologize นะครับออกมานั้นล่าสุดทาง YG Entertainment นะครับได้มีการตัดต่อใหม่ และมีการนำเทวรูปพระพิฆเนศออกไปจากฉากเรียบร้อยแล้วครับผม นอกจากนั้นนะครับทำคลิปนะครับให้มีความละเอียดระดับ 4K บอกเลยว่าดูได้ละเอียดเต็มตาเลยนะครับและก็ไม่มีฉากที่มากวนใจในเรื่องที่ดราม่าของพระพุทธรูปของพระพิฆเนศนะครับที่บอกเลยว่าโคตรเนียนครับผม แล้วไปที่เรื่องราวของเนเน่ครับเปิดผลโหวตครับเนเน่พรนับพันได้อันดับหนึ่งในรายการฉวง 2020 ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2563 นะครับด้านแฟนคลับไม่ประมาทครับเดินหน้าเชียร์เต็มที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรายการฉวง 2020 นะครับได้ประกาศผลคะแนนโหวต 15 เด็กฝึกที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย โดยเนเน่พรนับพันพรเพ็ญพิพัฒน์นะครับสาวไทยหนึ่งเดียวในรายการยังคงได้รับกำลังใจจากแฟนๆอย่างล้นหลามครับจนสามารถเข้าสู่รอบตัดสิน โดยติดอันดับ 1 ใน 7 เด็กฝึกที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด และยังเป็นเด็กฝึกที่มีจำนวนการรับชมคลิป focus cam การแสดงต่อหน้าผู้ชมในห้องส่งครั้งที่ 3 ในช่อง YouTube ของรายการสูงสุดอีกด้วยนะครับผมก็ต้องรอติดตามเลยว่าเนเน่เนี่ยจะได้ที่ 1 ในรายการนี้หรือเปล่าสำหรับรายการช่วง 2020 ครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับ ชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ สนับสนุนเราได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม และจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับโซเชียล What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ New GPX Demo ทุย G New แล้วก็ไปที่ Ghost of Tsushima แล้วไปที่ Ghost of Tsushima โดยเนเน่พรณพันธ์พรเพ็ญพิพัฒน์นะครับพูดถูกด้วยสาวไทย <laughs> ตื่นเต้นเตะกูชื่อถูกแล้วก็ไปที่เรื่องราวของสาวสวยพราวเสน่ห์คนนี้นะครับ อะไรวะนะ